รู้สึกตัวรู้สึกตื่น วันนี้มีคนสิงคโปร์ใช่ไหม สิงคโปร์หลายคนกี่คนนะ สิบเอ็ดคน มีเกาหลีด้วย เมื่อก่อนเราเห่อเกาหลีเนาะ พยายามทำหน้า <laughs> แบบคนเกาหลี ดูไงก็ไม่เหมือนนะ ตัวเป็นคนไทยสีคนไทยหน้าเป็นเกาหลีก็ดูแปลก มันไม่กลมกลืน พอใจในสิ่งที่เรามี มีความสุข ไม่พอใจ ดิ้นรนไปเรื่อยๆเคยตัว เคยดิ้นรน เสร็จแล้วจบเรื่องนี้มึงไปดิ้นเรื่องอื่นอีกไม่รู้จักจบ ความอยากมันเพิ่มไปเรื่อยๆได้อย่างนี้จะเอาอย่างนั้น เมื่อก่อน ศัลยกรรมอะไรพวกนี้มีไม่มากมีแค่ดึงหนังเท่านั้น บางคนถูกล้อนะว่าหนังหน้าตอนนี้อยู่ที่ก้นแล้ว ดึงเยอะ เราพอใจในสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราเป็นนะแต่ว่าถ้าเป็นคนชั่วไม่พอใจนะ ถึงสภาพความเป็นอยู่ของเรา ชีวิตมันไม่ดิ้นรนมากมีความสุข ทุกวันนี้เราเลียนแบบคนอื่น เห็นใครเขาเป็นอะไรก็อยากเป็นอย่างเขา มันก็เหนื่อยมากกว่าความจำเป็น อย่างเห็นเขาใช้ มือถือยี่ห้อดังๆ Apple ถูกหนอนกินเลยเนี่ยเนาะ ก็อยากมีบ้างอย่างนี้ แพงจะตาย ต้องดิ้นรน อดอยากเก็บเงินไปซื้ออะไรเงี้ยได้อะไรขึ้นมา เราถูกหลอก ให้หิวตลอดเวลา โดยธรรมชาติใจของเรามันหิวอยู่แล้วล่ะ แต่ธุรกิจงานประชาสัมพันธ์อะไรเนี่ยกระตุ้นความหิวของเราให้หนักขึ้นเรื่อยๆเราไม่รู้จักควบคุมตัวเองเราก็ตกเป็นทาส หาเงินไปป้อนคนอื่นตลอดเวลา งั้นเราคอยรักษาใจของเราไว้ให้ดี ไม่งั้นชีวิตเราจะย่ำแย่ ทำไงก็ไม่พอกินหรอกเพราะว่า บริโภคเกินจำเป็น พยายามรู้สึกตัว เบื้องต้นเลย ก่อนที่จะรู้เท่าทันใจของเราไม่ถูกความอยาก ไม่ถูกความหิวครอบงำได้ แรกต้องรู้สึกตัวให้เป็นก่อน หายใจออกรู้สึกตัวหายใจเข้ารู้สึกตัว รู้สึกเรื่อยๆอย่าไปบังคับว่าต้องรู้สึกตลอด หายใจไปแล้วเผลอก็ได้นะ เผลอแล้วรู้ว่าเผลอมันก็รู้สึกตัวขึ้นมา รู้สึกแล้วเดี๋ยวก็เผลออีกก็รู้สึกอีก เผลอไปรู้สึกไปบ่อยๆอย่าเผลอนาน เผลอได้แวบหนึ่งแล้วรู้สึกแวบแล้วรู้สึก ฝึกมากๆเข้ามันจะเป็นอย่างที่หลวงพ่อบอก รู้สึกตัวเป็นแล้วก็มาเรียนรู้ความจริงของกายของใจต่ออย่ารู้สึกอยู่เฉยๆบางคนคิดว่ารู้สึกตัวแล้วก็จบแล้วการปฏิบัติมีเท่านี้ รู้สึกตัวได้แล้วใช้ได้แล้ว รู้สึกตัวนะมันแค่จิตมีสมาธิ มีสติ แต่ยังไม่ได้เจริญปัญญา จะเจริญปัญญาก็ต้องดู ความเป็นไตรลักษณ์ของรูปนามกายใจ งั้นบางคน ไม่ใช่บางคนอย่างเดียวนะบางแห่งสอนกันนะ ไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งสอนกันเอาตรงนี้เลย ทั้งๆที่ธรรมชาติของจิตนะต้องคิดนึกปรุงแต่ง สอนแต่สุญญตาทำใจให้ว่างๆไม่คิดนึกปรุงแต่งอะไรรู้สึกตัวสบายๆว่างๆอยู่ อันนั้นไม่เกิดปัญญา ไม่มีทางที่จะหลุดพ้นเลย เพราะมันขัดกับหลักที่พระพุทธเจ้าสอน พระพุทธเจ้าสอนบอกเพราะเห็นรูปนามตามความเป็นจริงจึงเบื่อหน่าย เพราะเบื่อหน่ายจึงคลายความยึดถือเพราะคลายความยึดถือจึงหลุดพ้นเพราะหลุดพ้นจึงรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว งั้นถ้าทิ้งการรู้รูปนามรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงไม่มีทางที่จะหลุดพ้นเลย คล้ายๆพระอรหันต์นะทำจิตขึ้นมา เหมือนไม่คิดไม่นึกอะไรว่างๆที่จริงพระอรหันต์ก็คิดไม่ใช่ไม่คิดพระพุทธเจ้าคิดไหม พระเจ้านักวางแผนนะ เช้ามืดขึ้นมาก็วางแผนแล้วว่าวันนี้จะไปสอนใคร ไปสอนที่ไหน จะไปสอนอย่างไรจะสอนธรรมะอะไรอะไรเงี้ย แล้วประเมินกะว่าความน่าจะเป็นก็คือ สอนแล้วเขาจะได้อะไร จะมีประโยชน์อะไรเกิดขึ้น ในเช้ามืดก็พิจารณาแล้วนะ ไม่ใช่เป็นผู้เจ้าแล้วก็สุญญตาที่งั้นเป็นผู้เจ้าไม่ได้ เริ่มตั้งแต่ไม่บรรลุมรรคผลแล้ว บรรลุมรรคผลสมมติฟลุกบรรลุมรรคผลที่จริงฟลุกไม่มี คิดว่าเป็นพระอรหันต์ไม่เป็น นี่พวกเราบางคนก็เป็นมิจฉาทิฏฐินะ พยายามฝึก น้อมจิตให้ว่างน้อมจิตให้ว่าง ทำสุญญตานุปัสสนาสติปัฏฐานซึ่งมันไม่มีในคำสอนของพระพุทธเจ้า เสร็จแล้วก็ถือว่าศีลสมาธิปัญญาไม่สำคัญ ทิ้งหมดเลยศีลสมาธิปัญญาเอาความหลุดพ้นนั่นเดียว มันเหมือนเหมือนจะหลุดพ้น ใจอ่ะมันสบายมันโล่งมันว่างแต่มันไม่ใช่ สภาวะที่โล่งที่ว่างที่เป็นอยู่นั้นเป็นภพภพหนึ่งนะ ถ้าภาวนาเป็นจริงๆดูจิตดูใจชำนิชำนาญจริงจะรู้ว่า อยู่ๆก็สุญญตาสุญญตาแล้วใจสบายโล่งๆโล่งๆนั้นเป็นภพภพหนึ่งยังมีความแปรปรวนอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้สึกตัวให้เป็นนะรู้สึกตัวเป็นแล้วอย่ารู้สึกอยู่เฉยๆอย่าอยู่ในความนิ่งความว่าง หลวงปู่มั่นสอนบอกว่าระวังอย่าให้จิตไปติดเฉย งั้นพยายามรู้สึกตัวแล้วก็ดูความจริงของร่างกายของจิตใจไป สิ่งที่ต้องการคือให้เกิดปัญญา เห็นความจริงของกายใจ เพราะเนื้อแท้ของพระพุทธศาสนาเนี่ยคือตัวปัญญาสัมมาทิฏฐิ ถ้าไม่มีปัญญาสัมมาทิฏฐิเรียกว่าไม่รู้จักพระพุทธศาสนา สัมมาทิฏฐิเริ่มแต่รู้ทุกข์รู้ว่ารูปนามนี้เป็นทุกข์ รู้ว่าหน้าที่ต่อทุกข์เนี่ยคือการรู้ไม่ใช่การละ งั้นอย่างอยู่ๆก็ละทุกข์ทำใจให้ว่างเนี่ยพยายามละทุกข์หนีทุกข์ ไม่ใช่การรู้ทุกข์ งั้นพยายามมารู้สึกนะรู้เราที่กาย เห็นความจริงของร่างกายร่างกายนี้ทุกข์นะ สังเกตดูทำไมมันทุกข์ยังไงนั่งนิ่งๆได้ไหม นั่งนิ่งๆไม่ได้นอนนิ่งๆไม่ได้ ความทุกข์มันจะตามบีบคั้นตลอดเวลาเราต้องขยับตัวหนีความทุกข์ไปเรื่อยๆนั่งอยู่ก็ทุกข์มันปวดมันเมื่อย นอนอยู่ก็ทุกข์พลิกไปพลิกมา เดินอยู่ก็ทุกข์ ทุกๆอิริยาบถมีแต่ความทุกข์ ในในทุกๆอิริยาบถมีแต่ความทุกข์ เนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูไปให้เห็นความจริงของร่างกาย นอกจากความปวดความเมื่อยแล้วก็ยังทุกข์อย่างอื่นอีก เดี๋ยวก็หิวเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวกระหายน้ำ เดี๋ยวปวดอือปวดฉี่ เจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาก็ทุกข์อีก เวลาจะตายความทุกข์ก็บีบคั้นอย่างรุนแรง จนทนไม่ไหวก็ตายไป เนี่ยความจริงของร่างกายนะมันตัวทุกข์แท้ๆเลยพยายามรู้สึกลงไปรู้สึกลงไป ไม่ใช่รู้ตัวเฉยๆรู้ตัวเฉยๆว่างๆอะไรเงี้ย เหลวไหลที่สุด ไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้าแต่คนชอบเชื่อนะ คนทุกวันนี้มันเชื่ออาจารย์มากกว่าเชื่อพระพุทธเจ้า มีคนมาเล่าให้ฟังมีพระ มาที่บ้าน มาจากสำนักหนึ่ง สุญญตานี่แหละ ตกเย็นก็ออกไปซื้อข้าวมา กินข้าวเย็นเลยนะ กินลำพังก็ไม่ได้เรียกผู้หญิงมานั่งกินด้วยไม่ไม่มีผู้หญิงผู้ชายทุกอย่างว่างเปล่า มาพร้อมๆกันอะไรนี่เจ้าของบ้านนะ มาฟังธรรมที่นี่รู้สึกมันไม่ถูกนะ ไม่ยอมไม่ยอมกินด้วย ไปนั่งร่วมโต๊ะกันอะไรเงี้ย ไม่ต้องมีศีล ศีลยังไม่เอาเลยสมาธิจะเอาไหมไม่มีทางอ่ะนะ จะจะเจริญปัญญาไหมไม่เจริญ ทำใจว่างๆอยู่นั่นเอง ถ้าเมื่อไหร่อวดเก่งกว่าพระพุทธเจ้านะทิ้งศีลทิ้งสมาธิทิ้งปัญญา ก็คือทิ้งวิมุตติทิ้งความหลุดพ้นนะทิ้งวิมุตติญาณทัศนะนะคือความอย่างรู้ ถึงความหลุดพ้น วิมุตติกับวิมุตติญาณทัศนะต่างกันยังไงวิมุตติเนี่ย คืออริยมรรคอริยผลตัววิมุตตินะ วิมุตติญาณทัศนะเนี่ย คือปัจจเวกขณญาณ มันย้อนมาตรวจดูว่า กิเลสเลยล้างไปหมดแล้ว ถ้าเป็นพระอรหันต์เนี่ยวิมุตติญาณทัศนะเต็ม เพราะว่ากิเลสไม่เหลือแล้ว แล้วก็จะรู้แจ้งในพระนิพพาน สิ่งเหล่านี้ไม่เกิดด้วยการน้อมใจให้ว่างหลวงพ่อเคยทำผิด ตอนเป็นโยมนะไปอ่านหนังสือเซนนะ หนังสือเว่ยหลางฮวงโปอะไรพวกนี้แหละ ทุกอย่างว่างเปล่าว่างเปล่าว่างเปล่า ใจมันจะรู้สึกโล่งนะ ลองไปอ่านหนังสือเซนดูนะ ไอ้โน่นก็ไม่ใช่ไอ้นี่ก็ไม่ใช่ไอ้โน่นก็ไม่ยึดไอ้นี่ก็ไม่ยึดนะ ฟังแล้วเคลิ้มใจว่างๆ นี่แหละจิตหนึ่งนี่แหละจิตเดิมแท้นะ จิตหนึ่งจิตเดิมแท้มีจริงไหมมี มันเป็นจิตของพระอรหันต์ ท่านไว้หลังท่านฮวงโปอะไรเนี่ย ชอบเอาผลมาเล่า ส่วนเหตุท่านไม่ได้เล่าคงทำกันเป็นปกติประจำวันอยู่แล้วจะทำสมาธินะอยู่ในชีวิตประจำวันเจริญสติอะไรเนี่ย ดูเรื่องอีคิวซังไหมใครเคยดูการ์ตูน เห็นไหมเขานั่งสมาธิใช่ไหม ถ้านั่งหลับอาจารย์เอาไม้ตีด้วย หลวงพ่อจะหาไม้สักอันใช่ไหมแต่คงตีไม่ไหวมันเยอะเกินนะ อยากมีมือแบบแม่นาคนะเขก นะ เขานั่งสมาธิไม่ใช่ไม่นั่งเขาทำเหตุ ในชีวิตประจำวันเขาเจริญสติ เพราะงั้นทำในรูปแบบด้วยเจริญสติในชีวิตประจำวันด้วย เขาก็พัฒนาของเขาได้ในที่สุดเขาก็รู้จักจิตหนึ่งรู้จักจิตเดิมแท้ พอรู้จักแล้วเอาอันนี้มาเล่า พอมาเล่าปลายทางนะพวกก็เคลิ้มเลยทำปลายทาง ไม่ได้ทำต้นทาง ธรรมต้นทางก็คือเจริญศีลสมาธิปัญญาเจริญมรรคนั่นเองต้องทำ พระเจ้าสอนมรรคต้องเจริญไม่ใช่มรรคแล้วอยู่ว่างๆต้องทำให้เจริญทำให้เกิดขึ้น งั้นพวกเราคนไหนยังไม่มีศีลก็ตั้งใจรักษาไว้ เอาห้าข้อพอไม่ต้องเอารักษาเยอะมากมาย เอาหลายข้อเดี๋ยวรักษาไม่ไหวใจเศร้าหมอง แค่ศีลห้าก็รักษายากแล้ว ถ้าเราไม่มีสติ แต่ถ้าเรามีสติเรารู้สึกตัวอยู่ ร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกจิตใจเคลื่อนไหวรู้สึกอยู่เนี่ย ถ้ากิเลสมันมาเราจะรู้ทัน พอกิเลสมาเรารู้ทันแล้วเนี่ย จิตใจนะมันจะไม่ทำผิดศีล มันจะไม่คิดชั่วไม่ทำชั่วนะไม่ตกลงใจที่จะชั่ว พฤติกรรมทางกายทางวาจาก็ชั่วไม่ได้ นะมันจะเป็นศีลอัตโนมัติขึ้นมา อาศัยสติรู้ทันจิตใจของเรานี่แหละนะรู้บ่อยๆโลภขึ้นมาก็รู้ทันโกรธขึ้นมาก็รู้ทันใจลอยไปก็รู้ทันฟุ้งซ่านรู้ทันหดหู่รู้ทัน รู้ทันไปเรื่อยๆ พอโลภโกรธหลงครอบงำใจไม่ได้นะมันจะไม่ทำผิดศีลเพราะคนทำผิดศีลเนื่องจากกิเลสครอบงำใจมีเท่านี้เอง นะ ถัดจากนั้นก็ฝึกสมาธิ สมาธิคือความตั้งมั่นของจิต มันตรงข้ามกับความฟุ้งซ่านของจิต ความฟุ้งซ่านเป็นกิเลสนะความตั้งมั่นที่ถูกต้องเนี่ยเป็นกุศล สมาธิทุกตัวไม่ใช่กุศลนะ สมาธิเนี่ยเป็นองค์ธรรมประหลาด เกิดร่วมกับอกุศลก็ได้เกิดร่วมกับกุศลก็ได้นะที่จริงแล้วสมาธิเกิดกับจิตทุกๆดวง นะเป็นองค์ธรรมที่เกิดกับจิตทุกดวงเรียกว่าเอกคตา จิตทุกดวงมีเอกคตาคือมีความเป็นหนึ่งในการรู้อารมณ์รู้อันเดียวไม่รู้หลายอัน ในขณะเดียวรู้อันเดียว เมื่อสมาธิเนี่ยไม่ใช่กุศลเสมอไปต้องเป็นสัมมาสมาธิถึงจะเป็นกุศล สมาธิที่เป็นกุศลคือสมาธิที่มีสติอยู่ด้วยถ้าขาดสติเมื่อไหร่เป็นอกุศลทันที เนื่องจากสติเป็นตัวสำคัญ เมื่อไรมีสติเมื่อนั้นไม่มีกิเลสเมื่อไรมีกิเลสเมื่อนั้นไม่มีสติ งั้นอย่างเราทำสมาธินะแต่ไม่ขาดสตินะ สมาธิของเราจะเป็นสมาธิที่ดีนะเป็นสมาธิที่เป็นสัมมาสมาธิขึ้นมา งั้นเวลานั่งสมาธิเนี่ยอย่าเริ่มต้นด้วยการทำตัวเองให้ขาดสติ คนจำนวนมากนะ ยุคก่อนนะหลวงพ่อเห็นกระทั่งยุคนี้นะ ที่เห็นอยู่นะส่วนใหญ่เวลาคิดถึงการทำสมาธินะ เริ่มต้นด้วยการบังคับร่างกาย ต้องนั่งท่านี้ นั่งท่านี้ทำสมาธิไม่ได้นะ หลวงพ่อพุธเคยสอนหลวงพ่อนะว่าเอาหัวทิ่มดินเอาตีนชี้ฟ้า ก็ทำสมาธิได้นะไม่ได้อยู่ที่กระบวนท่าแต่ท่านไม่ได้พูดคำว่าตีนนะหลวงพ่อพุธท่านเป็นพระสุภาพ หลวงพ่อพระลูกทุ่งกว่าท่านอีกนะ ท่านบอกเอาเอาศีรษะทิ่มพื้นเอาเท้าชี้ฟ้าเนี่ยภาษาท่านเพราะนะ ของหลวงพ่อหัวหัวทิ่มดินเอาตีนชี้ฟ้าอะไรอย่างนี้นะ ของท่านเราฟังเราต้องแปล เอาศีรษะทิ่มดิน เอาเท้าชี้ฟ้านะฟังคล้ายๆภูชี้ฟ้าเลย เพราะฉะนั้นไม่ได้อยู่ที่อิริยาบถไม่ได้อยู่ที่ท่าทางนะสมาธิอยู่ที่ใจ ใจตั้งมั่นใจไม่โคลงเคลงใจไม่คลอนแคลนไม่ไหลไปไหลมานั่นแหละใจมีสมาธิ งั้นเราจะต้องฝึก อาศัยสติรู้ทันจิตที่ มีนิวรณ์นะโดยเฉพาะมีความฟุ้งซ่าน ถ้าจิตมันฟุ้งซ่านมันจะไหลไป ไหลไปดูไหลไปฟังไหลไปคิดเนี่ยเป็นทางหลักๆที่จิตจะไหลไป ไหลไปดมกลิ่นไหลไปลิ้มรสไหลไปรู้สัมผัสทางกายนี่ลดลงมานะ ส่วนใหญ่ก็จะไหลไปไปคิดเป็นอันดับหนึ่ง แล้วถ้าตาไม่บอดก็จะไหลไปดูเป็นอันดับสอง ถ้าหูไม่หนวกนะก็หาย ไหลไปไปฟังเสียงเป็นอันดับสามไหลไปทางหู สามช่องนี้เป็นช่องหลักที่เราใช้ ในชีวิตจริงๆเรา อย่างเวลาเราดูทีวีเนี่ย บางครั้งตาเราก็ดู เราเห็นรูปชัดแต่ขณะที่เห็นรูปชัดนี่ไม่รู้เรื่อง เสร็จแล้วเราก็ฟังเสียง ขณะที่ฟังเสียงเนี่ยรูปจะเบลอไปแล้ว รูปไม่ชัดแล้วเพราะจิตไม่ได้จับรูป อาศัยสัญญาความจำเก่าๆทำให้ยังยังเห็นรูปนั้นอยู่นะเป็นแค่สัญญาไม่ใช่ของจริงละ พอฟังนิดหนึ่งก็ไปคิด สังเกตไหมกระทั่งฟังหลวงพ่อเนี่ยเดี๋ยวก็มองหน้าหลวงพ่อเดี๋ยวก็ฟังแล้วก็สลับไปคิด เราสามารถฟังได้ทุกประโยคไหม ไม่ได้นะไม่มีใครฟังได้ทุกประโยคเลย ฟังแล้วก็ต้องสลับไปคิดฟังแล้วก็สลับไปคิดตลอดเวลา เนี่ยรู้ทันมันไปนะ จิตมันวิ่งไปทางใจ หลงไปคิด นะจิตมันวิ่งไปทางตาหลงไปดูจิตมันวิ่งไปทางหูหลงไปฟัง จิตไหลไปจิตหลงไปรู้บ่อยๆต่อไปพอจิตไหลคลิกเนี่ยไหลไปคิดแวบเนี่ย นะพอเราหัดรู้สภาวะบ่อยๆจิตไหลแล้วรู้จิตไหลแล้วรู้ ต่อไปพอจิตไหลปั๊บรู้ปั๊บเลยนะไหลปุ๊บรู้ปั๊บเลย มันจะเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะจึงกลายเป็นว่าหลงรู้หลงรู้หลงรู้นะสลับกันไปเรื่อยๆ ไม่ใช่หลง รู้หลงรู้ อย่างนั้นน่าเกลียดนะ มันจะไปหลงรู้หลงรู้ไปเรื่อยๆนะ เห็นหลงรู้หลงรู้นี่แหละเจริญปัญญาได้ถ้าเจริญปัญญาเป็น ถ้าเจริญปัญญาไม่เป็นนะเห็นจิตหลงจิตรู้จิตหลงจิตรู้จึงหงุดหงิด ฟุ้งซ่านแล้วต้องรำคาญใจเห็นไหม อุทธัจจะต้องต่อกุกุจจะ ฟุ้งฟุ้งแหลกฟุ้งลานรำคาญ ถ้าถามว่าใครรู้ว่าฟุ้งอ่ะ จิตรู้ว่าฟุ้งขณะที่รู้ว่าฟุ้งไม่ฟุ้งนะ ขณะนั้นเป็นจิตรู้ไม่ใช่จิตฟุ้ง งั้นจิตฟุ้งซ่านกับจิตรู้เนี่ยสลับกันตลอดเวลา ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ว่าจิตทุกชนิดเกิดแล้วดับเราก็มาดูความจริงจริงไม่จริง จิตฟุ้งซ่าน อยู่ชั่วคราวแล้วก็ดับ จิตรู้สึกตัวอยู่ชั่วคราวแล้วก็ดับ เนี่ยหัดดูของจริงลงไปตรงนี้เลย เราจะได้ปัญญา เราจะรู้ความจริงว่าจิตทุกชนิดเกิดแล้วดับ เพราะฉะนั้นหัดรู้ทันจิตรู้จิตหลงจิตรู้จิตหลงเนี่ยหัดรู้ไป นอกจากได้สติได้สมาธิจะได้ปัญญาด้วย ถ้าดูเป็น ถ้าดูไม่เป็นจะหงุดหงิดว่ามีทำไมเมื่อไหร่จะหายหลง นะ เมื่อไหร่จิตจะเลิกไหลไปใครภาวนาแล้วยังรู้สึกอย่างนั้นอยากให้จิตไม่ไหล อยากให้จิตไม่หลงอยากให้จิตรู้สึกตัวตลอดเวลามีไหม ทั้งห้องไหนอย่าไปทำนิ่งทำเฉยอุเบกขา <laughs> มันก็อยากดีนะ เพราะฉะนั้นทนไม่ได้ไหลแล้วรู้ไหลแล้วรู้นะทำยังไงจะไม่ไหลทำไงจะรู้ตลอดนะทำไงจะไม่ไหลตลอด เนี่ยมันจะเอาอันหนึ่งจะไม่เอาอันหนึ่งนะงั้นใจไม่ได้มีความเป็นกลางเลย ใจจะเอาความตั้งมั่นจะไม่เอาความฟุ้งซ่านนะ งั้นใจจะดิ้นรนไปเรื่อยๆทำยังไงทำไงในหัวจะมีแต่คำว่าจะทำยังไง คิดถึงการปฏิบัติทีไรคิดว่าจะทำยังไง หลวงพ่อแต่ก่อนก็เป็นนะ พอตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บเลยงานแรกเลยที่คิดก็คือวันนี้จะปฏิบัติยังไงดี นะวันนี้หาทางปฏิบัติยังไงจะได้หลุดพ้นเร็วๆในนี้ ฝึกนานนะกว่าจะเข้าใจว่าจริงๆไม่ได้ฝึก เพื่อให้รู้ตลอดเวลา จริงๆไม่ได้ฝึกเพื่อไม่ให้หลง แต่ฝึกให้เห็นว่ารู้ก็ไม่เที่ยงหลงก็ไม่เที่ยงรู้ก็รักษาไม่ได้นะ หลงก็ห้ามไม่ได้ ตรงที่รู้ก็รักษาไม่ได้หลงก็ห้ามไม่ได้คือคำว่าอนัตตานั่นเอง ไม่อยู่ในอำนาจบังคับ เพราะฉะนั้นการภาวนาเนี่ยต้องดูของจริงไปนะรู้สึกตัวขึ้นมา แล้วรู้สึกตัวแล้วก็อย่ารู้สึกอยู่เฉยๆต้องเจริญปัญญาให้ได้ จะเจริญปัญญาได้เนี่ย ง่ายๆที่สุดเลย มีสติคอยรู้ทันจิตใจของเราเอง อันนี้จะได้ครบหมดเลยศีลสมาธิปัญญาก็จะได้ นะกิเลสอะไรเกิดคอยรู้กิเลสอะไรเกิดคอยรู้ กิเลสจะครอบงำจิตไม่ได้ศีลจะเกิด ความฟุ้งซ่านเกิดแล้วคอยรู้จิตไหลแล้วรู้อะไรเนี่ย จะได้สมาธิ จิตจะไม่ไหลจิตจะไม่ฟุ้งซ่านนะจิตจะได้สมาธิขึ้นมา อ้าวฟังเสียงระฆัง ฟังทำไม รู้ไหม ก็มีหูนี่มีเสียงมันก็ได้ยินแหละ ห้ามมันได้ไหม อย่าได้ยิน มีหูมีเสียงนะมีองค์ประกอบครบมันก็รู้สึกขึ้นมา ผัสสะก็เกิด และมีความใส่ใจ นะ มีองค์ประกอบเหล่านี้เกิดขึ้น หูก็ได้ยินเสียง มีตามีรูปมีแสงสว่างนะมีความใส่ใจที่จะดูรูป การมองเห็นก็เกิดขึ้นผัสสะทางตาก็เกิดขึ้น แต่ถ้าไม่มีมนสิการไม่ใส่ใจที่จะฟังนะไม่ใส่ใจที่จะรู้นะมันก็ไม่ได้ยิน อย่างคนมาเรียกเราเนี่ย เราไม่ได้ใส่ใจเราใจลอยไปคิดเรื่องอื่นอยู่เราไม่ได้ยินไหมจิตทำงานได้ครั้งหนึ่งอย่างเดียวเท่านั้นเอง อย่างขนาดที่เราฟังเสียงนะ เราก็ไม่ได้ยิน นอกจากเสียงะระฆังแล้วมีเสียงนกร้องอยู่ตลอดเวลาได้ยินไหม ตอนนี้ได้ยินเห็นไหม เมื่อกี้ไม่ได้ยิน ทำไมไม่ได้ยินไม่มีมนสิการ ไม่ใส่ใจไม่สนใจมันก็ไม่ได้ยิน งั้นองค์ประกอบของผัสสะนะมีหลายตัวนะ อย่างตามองเห็นได้นะมีตามีรูปมีแสงสว่าง นะถ้ามันมืดตื้อๆมันก็มองไม่เห็นรูปนะ มีความใส่ใจที่จะรู้ เนี่ยมีองค์ประกอบหลายอย่าง อย่างเสียงนกเนี่ยร้องอยู่ตั้งแต่เช้าแล้วตั้งแต่หลวงพ่อเทศเนี่ยมันเทศมาก่อน นะแต่พวกเราไม่ได้ใส่ใจฟัง นะ แต่ว่าพอเสียงะระฆังเนี่ยเป็นเสียงแปลกปลอม ใช่ไหม ถ้าพระตีระฆังทั้งวันเราจะไม่ได้ยิน มันเหมือนบ้านเราอยู่ข้างโรงงานนะเสียงดังทั้งวันเนี่ยจะไม่ได้ยิน ใครบ้านอยู่ริมถนนบ้าง ได้ยินรถยนต์วิ่งทั้งคืนไหม ไม่ได้ยิน พอถ้ามาอยู่ในวัดในป่านี่นะ แมลงเล็กๆร้องนี่ยังได้ยินเลย แต่อยู่กรุงเทพรถวิ่งโครมครามไม่ได้ยินเลย เพราะไม่มีความใส่ใจที่จะฟัง เนี่ยองค์ประกอบการทำงานของจิตใจนะเริ่มแต่ผัสสะผัสสะก็มีองค์ประกอบหลายตัว องค์ประกอบตัวใดตัวหนึ่งขาดไปมันก็ไม่ทำงาน แล้วค่อยๆสังเกตค่อยๆเรียนรู้จิตใจตัวเองไปเรื่อยๆจิตใจเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ชั่ว สุขก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยงดีก็ไม่เที่ยงชั่วก็ไม่เที่ยง เฝ้ารู้ไปเพื่อให้เห็นความจริง จิตใจนี้หรือร่างกายนี้หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสัมผัสนี้นะ เกิดแล้วดับทั้งสิ้น บังคับไม่ได้ไม่อยู่ในอำนาจบังคับ การเห็นตรงนี้ก็คือการเห็นความจริงของรูปนาม เห็นความจริงแล้วจิตจะเบื่อ เห็นความจริงแล้วจะเบื่อบางคนสงสัยเบื่อแล้วไปดูมันทำไม มันเบื่อหน่ายแล้วมันจะคลายความยึดถือคลายความยึดถือแล้วหลุดพ้นเพราะมันดีตรงที่มันหลุดพ้นแล้วนั่นน่ะ มันมีความสุขอันมหาศาลเกิดขึ้น จิตใจจะเข้าถึงสภาวะที่พ้นจากความปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวง พ้นจากกิเลส พ้นจากความดิ้นรนพ้นจากความหิวโหย มีความเต็มมีความอิ่มอยู่ในตัวของตัวเอง จิตใจที่ไม่หิวเนี่ยมันจะไม่ดิ้นรนเที่ยวแสวงหาอารมณ์มาปรนเปรอจิต มันจะไม่เหมือนจิตของพวกเรามันหิว นะอยากดูรูปอยากฟังเสียงอยากได้กลิ่นอยากได้รสอยากได้สัมผัส อยากคิดนึกทางใจที่สนุกสนานคิดแต่เรื่องดีๆ สั่งได้ไหมให้คิดแต่เรื่องดี เวลาโกรธใครสักคนนะคิดอยู่ได้ทั้งวันนะ ความดีของเขาเนี่ยที่ทำมาตั้งนานเนี่ยลืมหมดเลย นะเขาเดินเหยียบเงาของเราหน่อยเดียวโกรธแล้ว <laughs> เหมือนหมาบ้า โกรธไปหมดเลย คิดซ้ำอยู่อย่างนี้นี่มันดูถูกเรา มาเหยียบเงาเราอะไรอย่างเงี้ย คนต่างชาติอาจจะงงว่าเหยียบเงานะมันทำไมโกรธ มันไม่เงาธรรมดามันเหยียบเงาหัว ต่างชาติจะงงว่าทำไมต้องถือหัว ฝรั่งมันไม่ถือนะลูบลูบหัวพ่อ นะเหมือนลูบหัวหมา มีความรักแสดงความรักลูบหัว วัฒนธรรมไม่เหมือนกัน ค่อยๆเรียนค่อยๆรู้ไปนะ รู้สึกตัวนะ แล้วก็มีสติคอยรู้อย่ารู้สึกอยู่เฉยๆมีสติรู้ทันจิตใจไป ศีลก็จะเกิด สมาธิก็จะเกิดปัญญาก็จะเกิด ปัญญาคือการเห็นไตรลักษณ์ ถ้าปัญญาเกิดแล้วจิตจะปล่อยวางไม่ยึดถือ จิตไม่หิวจิตมีความสุข จิตหมดความดิ้นรนทุกวันนี้เราเหนื่อยเกินเหตุเพราะจิตหิวตลอดเวลา มีอย่างนี้อยากได้อย่างนี้อะไรอย่างนี้มีเมียหนึ่งคนอยากได้สองคนอย่างนี้นะ เดี๋ยวนี้แฟชั่นใหม่เลย ผู้หญิงบางคนล่าผู้ชายนะ มีผู้ชายหนึ่งคนไม่พอต้องสองสามสี่อะไรแล้วก็แข่งกันว่าใครจะล่าผู้ชายได้มากกว่ากัน ผู้ชายยุคนี้เลยเหมือนดอกไม้ริมทาง ต้องรักนวลสงวนตัวมากเลย โตขึ้นเป็นสาวไปหมดแล้วผู้ชายยุคนี้ <laughs> รักนวลสงวนตัวมากเลย เอาไปกินข้าวไป ไปกินข้าวแล้วก็ดูจิตดูใจไปนะโลภขึ้นมาก็รู้โกรธขึ้นมาก็รู้ นิมนต์เลยครับ